แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอกล่าวเออพูดถึงผู้สนับสนุนในช่องของผมกันสักหน่อยครับผมเราจะมาแสดงรายชื่อให้ฟังว่ามีว่ามีใครกันบ้าง และนี่ก็คือเออรายชื่อของผู้สนับสนุนเบื้องต้นครับผมก็ขอบคุณที่เออยังผู้สนับสนุนกันอยู่ครับผมนะครับอ่า ส่วนผู้สนับสนุนระดับผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็มีสองคนได้แก่นิวบีคุงแล้วก็ห้องดนตรีครูสุประชัยครับผมนะขอบคุณที่เป็นผู้สนับสนุนกล่าวถึงกันอยู่ครับผม แล้วก็สำหรับคนที่สนใจสนับสนุนช่องผมสามารถที่จะกดปุ่มสมัครข้างๆปุ่มติดตามได้ผมเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทต่อเดือนก็ผมก็จะได้ป้ายสนับสนุนแล้วก็รูป emote ที่ผมวาดขึ้นมาเองครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับผม
最初は瞬きほどの一瞬しか止められぬ能力だった。しかし、首の傷が馴染んでくるにつれ、にびょう、さんびょうと長く止められるようになった。今ではごびょうは止めていられる。時が止まっているのにごびょうと考えるのはおかしいが、とにかくごびょうほどだとジョセフ。波紋で全身ガードしているんだったな。ひゃくねんまえは血と手を焼いた波紋だが、ザ・ワールドの前では全く無力のものよ。
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Time ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ก็จะมาทำคลิปก็ผมนะฮะ พาชม Add-on ครับผมนะฮะ ใน Minecraft PE ครับ Bedrock นะฮะ ซึ่งเอาตัวนี้มันเป็นฟีเจอร์ใหม่กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่งร้อยสิบหก ครับผมนะ ที่ผมเคยทำคลิปไปครับผมนะฮะ ทั้งการ เอ่อพาไปดูแล้วก็พาไปดู Addon บางอย่างที่เพิ่มเข้ามาเช่นพวกการเพิ่มดาบหรือโมเดลของบล็อกเนาะซึ่งทีนี้มันไม่ได้จบแค่นั้นไง คือต่อจากคลิปนั้นมันก็มีพวกอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกครับผมนะฮะ โดยนี้ก็เป็น Addon ตัวอย่างเอามาเพิ่มตัวอันหนึ่งครับผม อันนี้ทำโดยคุณ DanRobzProbz นะคนดังอยู่พอสมควรนะผมนะฮะ อ่า ซึ่ง เจ้า Addon ตัวนี้เนี่ยเขาทำอะไรเพิ่มหลายๆอย่างเลยอย่างเช่น พวกอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ได้มีแค่ดาบก็จะมีพวก pickaxe ขวาน อ่ะ shovel ครับผมนะฮะ อ่ะ แล้วก็มีเอ่อพวก ชุดเกราะครับผม แล้วก็มีเอ่อพวกเชื้อเพลิงด้วยครับผมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรแล้วก็ไปดูกันนะผมนะฮะ อ่ะ โอเคเนาะ ปึ๊บ นี่ครับผมนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เขาทำการเพิ่มมาเนี่ย อุปกรณ์ Emerald ก็ต้องใช้เอ่อ Emerald เนาะนะฮะ แล้วก็ stick เนาะนะครับเดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์มีอะไรที่เขาเพิ่มเข้ามาครับผม ปึ๊บ นี่นะฮะ อ่ะ ก็จะมีส่วนของตัวพวกชุดเกราะผมก็จะมีอ่า รองเท้าเนาะ อ่ะ เสื้อนะครับ กางเกง นี่เป็นชุดชุดเกราะเนาะนะครับ มันอยู่อันแรกก็ให้ดูก่อนละกันนะฮะ หมวก ปุ๊บ นี่นะฮะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์อื่นด้วย คือส่วนตัวพวก ขวานนะฮะ pickaxe shovel นะครับ แป๊บนึง shovel นะฮะ อ่ะ แล้วก็ ดาบก็ผมนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ ก็เป็นพวกเอ่อ ของใหม่ครับผมที่เขาต้องการเพิ่มเข้ามาครับผมนะชุดมาใส่ได้ผมปุ๊บนี่ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะใส่แล้วคุณผู้ชมบอกเลยว่า defense จริงๆของมันเนี่ยมันน่าจะสูงกว่าชุดเพชรด้วยครับผมนะฮะอาจแต่ว่าแท็บมันหลอดมันเต็มแค่นั้นครับผมนะฮะอาจจะเพิ่มเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมไปมอง บอกเลยว่ายังหล่อคุณผู้ชมฮะนี่พ่อหนุ่มชุดเขียวผมนี่นะฮะนี่ที่อุปกรณ์ผมนี่ก็ render แบบ เหมือนอุปกรณ์จริงๆด้วยคุณผู้ชมครับบอกเลยว่ายังเฟี้ยวเนาะนะครับนี่นะฮะอ่า โอเคเนาะซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันก็จะมี damage ของมันด้วยคือมันทำ damage ศัตรูอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะอย่างอันเนี้ย shovel ทำ damage หกก็ผมนะฮะ pickaxe ทำ damage แปดขวานทำ damage สิบนะฮะดาบทำ damage เก้าครับผมนะฮะเหมือนจะอัพตามพวก combat ใหม่เนาะนะฮะเก็บของพวกนี้ไปก่อนหนึ่งนะฮะอ่ะ ซึ่งทีนี้ผมก็จะมาทดสอบพวกอุปกรณ์เนาะนะฮะว่ามันใช้งานได้จริงไหมคุณผู้ชมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะผมลองเออ ใช้ pickaxe ก่อน pickaxe กับเออ stone นะผมปุ๊บก็ขุดได้ครับผมออกเป็น cobblestone เนาะนะฮะก็ขุดใช้ได้อยู่ครับผมอันนี้จะลองขุดแร่นะครับผมปุ๊บ ปรากฏว่า ไม่ขุดยังขุดแร่ไม่ได้เนาะนะฮะเหมือนจะยังไม่ได้ผมหลับหนีครับผมนะฮะบอกเลยว่า ยังกากซึ่งผมทดลองกับแร่ตัวอื่นด้วยครับผมนะบอกเลยว่าผมเอาไปลองขุดกับแร่ตัวหนึ่งที่ผมยังช็อกมากซึ่งเนี่ยขุดไม่ได้เลยว่าช็อกมากๆครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมครับ กิฟ อ่ะ แอด พี โคครับผมนะฮะคือแร่ coal ครับผมมันยังขุด coal ไม่ได้ขุด ore ไม่ได้เดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวดูคุณผู้ชมปุ๊บ นี่นะฮะอ่ะแร่ถ่านคุณผู้ชมอ่ะวางปุ๊บเดี๋ยวลองแอคตัวนี้ขุดดูคุณผู้ชมครับ ปุ๊บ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  ลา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  อันนี้ใช้เวลานานนึงเพราะว่าเห็นไหมมันขุดไม่เข้าเลยครับผมนะฮะอ่ะ คือขุดได้แต่หินอย่างเดียวเลยเนี่ยนะฮะ จะเป็นแอคที่น่าเศร้าเนอะนะครับแต่จริงๆมันประโยชน์ของมันอยู่ครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะดูทีหลังเป็นยังไงครับผมนะครับโอเคเนาะ นี่ขุดอะไรไม่ได้คือขุดได้แต่หินเฉพาะถ้าเป็น pickaxe แบบนี้เนาะนะฮะอ่ะต่อมาผมจะลองส่งของตัว axe เนาะนะครับต้องไปลองตัดไม้ธรรมดาก่อนคุณผู้ชมครับเอาไม้จริงๆก่อนนะฮะอ่ะ นี่มันก็ตัดไม้ได้ครับผมอยากรู้เร็วคุณผู้ชมครับเอามือเปล่าเดี๋ยวเปล่าดูเห็นไหมก็ตัดไม้ช้าเนาะนะฮะแต่ไม่ได้เร็วเท่าถือขวานแน่นอนครับผมนะครับนี่นะฮะขวาน ปุ๊บนี่นะฮะบอกเลยว่าตัดอย่างรวดเร็วครับผมนะครับใช้ได้อยู่ speed การตัดไม้เนาะนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะมาลองตัดกับไม้อย่างอื่นอย่างเช่นเจ้านี้ครับผมอันนี้เป็นเออไม้ต้นต้นต้นไม้นรกเนาะมันคือเออมันคือต้นเห็ดด้วยแหละจริงๆนะฮะมันเป็นต้นเชื้อราเราจะลองตัดดูปรากฏว่า เจ้านี่มันก็ตัดไม่ค่อยไวเนาะเดี๋ยวผมจะลองเอามือเปล่าดูคุณผู้ชมครับ เนี่ยเอ๊ะแต่ก็ไวอยู่นะไม่ได้ไม่ไม่ค่อยไวเท่าไหร่ครับผมก็ยังไม่ต่างจากเดิมเนาะนะฮะกับการตัดไอ้ตัวนี้เนาะนะฮะอาจจะไวขึ้นนิดนึงแหละนะฮะ โอเคเนาะทีนี้ต่อมาผมส่งตัว shovel หรือเจาะนะฮะที่ขุดดินเนาะผมจะลองดูชมปุ๊บนี่ครับผมบอกเลยว่าขุดก็อย่างไวครับผมนี่ขุดดินปุ๊บนี่นะฮะอ่ะ แล้วขุดไวครับผมนะครับนี่นะฮะจริงๆตัวมันเนี่ยจะขุดเอ่อตัว glass block ค่อนข้างช้าพี่มันช้าพี่พูดโคตรเร็วนะใช่แต่ถ้าเทียบกับการขุดดินครับผมปึ๊บ บอกเลยขุดดินทีนี่แบบมันอะนะฮะอ่า บอกเลยว่าสุดยอดแล้วก็ไอ้เจ้าอุปกรณ์พวกเนี้ย durability เนี่ยผมมันอึดมากนะฮะบอกเลยว่า durability ของมันเนี่ยผม สามพันครับผมสามพันครั้งนะฮะ บอกเลยว่าอย่างอึดครับผมนะฮะอ่ะคือแบบความเร็วเท่ากับ pickaxe ทองนะแต่ขุดแบบอืแต่ใช้งานได้นานกว่าบอกเลยว่าอย่างดีครับผมนะครับ แต่รู้สึกว่าจะทำไอ้ตัวเอ่อการ์ดแพดไม่ได้นะฮะอ่ะ อันนี้น่าเสียดายเนาะนะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาลองส่วนของตัวดาบกับชุดเกราะที่ผมใส่เนาะนะครับ นี่ชุดเกราะผมเนี่ยจะมาลองผู้ชมว่ามันกัน damage ดีไหมนะฮะอ่ะแต่ก่อนนั้นผมขอ ปลดปล่อยซอมบี้ตีนออกมาก่อนครับผมปึ๊บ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  นี่ครับผมฮักเนาะมาตีปรากฏว่า ฮักต้องตีผมสองทีถึงจะเข้าจริง defense มันก็น่าจะพอกับ ชุดเพชรเนาะนะฮะอ่ะตีไม่โดนอีก อ่ะ โอ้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 อันนี้ตีรัวๆแล้วนะฮะเจ็บแล้วนะฮะนี่จะลองฆ่าเขาดูด้วยใช้ดาบของผมนะฮะดาบเรา damage เก้าเนาะไปหนึ่งสองสามนะฮะเลือดเป็นยี่สิบ เก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดนะฮะอ่ะ damage ก็นั่นแหละก็สามทีตายผมลองตีวัวสินะฮะวัวเลือดแปดจะไม่ผิดนะปุ๊บ one shot kill ของผมนะฮะ ก็มานี่แหละเอาผมก็เลยว่าอย่างโหดครับผมนะฮะอ่า แล้วก็ถามว่าเจ้าของพวกนี้ผมมัน enchant เนี่ยมัน enchant มันเป็นไหนครับผมนะฮะเจ้าของนี้สามารถ enchant ได้นะฮะอ่ะและ enchant ของมันจะตรงกับอุปกรณ์ของมันด้วยอย่างเช่นถ้าเกิดผมเอาเออดาบไปเข้าคือ enchant enchantment เนี่ยมันก็จะขึ้นบอกว่าเนี่ย enchant ของดาบอย่างเช่น sharpness นะฮะเป็นออโต้แล้วก็ unbreaking เนี่ยเป็น enchant ของดาบนะฮะอ่ะ ต่อมาลองขวานครับผมปุ๊บขวานก็จะมี sharpness เนาะเบลพอร์ตนะฮะแล้วก็ unbreaking ขึ้นเหมือนกับไอ้นี่เลยนะฮะ จริงๆมันน่าจะมี efficiency ด้วยเนาะนะครับพวกขวานนะฮะต่อมาเออไอเนี่ย pickaxe ก็ผมนี่ไอจะต่างกันมี efficiency นะฮะ unbreaking แล้วก็ efficiency นะครับนี่นะฮะก็ เป็น enchant ของมันแล้วก็ตัว shovel เองก็จะขึ้นเอ่อ enchant ของมันเหมือนกันนะผม efficiency อะไรอย่างนี้เนาะนะฮะรวมไปถึงชุดเกราะด้วยนะชุดเกราะก็ขึ้นเป็นของ enchant ของชุดเกราะเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูผู้ชมครับ นี่หมวกเห็นไหมฮะก็เป็น protection unbreaking aqua affinity อะไรแบบนี้หมวกเนี่ยอย่างหมวกก็เป็นหมวก aqua affinity เป็นของหมวกเนาะแล้วก็ต่อมา เสื้อเกราะตรงกลางก็เป็นพวก protection นะฮะอ่ะต่อมารองเท้าก็เป็นอ่า feather falling อะไรอย่างนี้เนาะนะฮะอ่ะ นี่ป้องกันแล้วก็กางเกงก็เป็นอ่า เป็น protection เหมือนกันนะผมนะครับดีโอเคเนาะก็เป็น enchant ของตัวเองของตัวเองครับผมนะครับแล้วก็เจ้าของพวกนี้เอามาซ่อมได้ด้วยนะฮะอ่ะอย่างเช่นชุดเกราะชุดเกราะเนี่ยเราเอามาซ่อมได้ครับผมนะครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมซ่อมได้ครับผมนะฮะอ่าแต่ถ้าเป็นไอเนี่ยมันซ่อมไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรของมันครับผมนะคือซ่อมชุดเกราะได้แต่ซ่อมเอ่อ อุปกรณ์ไม่ได้นะฮะบอกเลยว่าอย่างเศร้าครับผมนะครับ เศร้าแป๊บนะฮะ แต่ถ้าเป็นชุดเกราะเนี่ยซ่อมได้หมดเลยครับผมนะฮะเออ รู้สึกว่าคนดำน่าจะยังไม่ได้ใส่สคริปต์ตัวนี้เปล่าไม่มั่นใจครับผมนะครับอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้ผมขอเก็บอุปกรณ์กากๆเนี่ยไว้ก่อนนะผมนะฮะอาจจะจำไว้นึงว่าตัวตัวนี้มันจะมีประโยชน์ในภายหลังเพราะตอนนี้จะโชว์ให้ดูผู้ชมครับ โอเคครับผมโดยของต่อไปที่ผมจะให้ดูว่าผมมันจะไปจะต้องใช้เอ่อต้องใช้ขวาน Emerald Shovel Emerald Pickaxe Emerald Emerald Block และก็ Stick ครับผมเพื่อทำไอเทมพิเศษชิ้นหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าเจ้านี่แหละที่ทำให้เออ Emerald Pickaxe เฉิดฉายครับผมนะฮะอ่ะโดยเราต้องเอามันมา craft ในโต๊ะ craft ผมนะครับรวมกันแบบนี้นะครับนี่ก็ได้ส่วนของตัวไอเทมที่มีชื่อว่า Emerald Parcel ครับผมนะครับมันคือการรวมกันระหว่างขวาน Shovel แล้วก็ Pickaxe รวมกันนั่นเองครับผมนะครับนี่นะฮะก็ได้เป็น Emerald Parcel ออกมาขอถามว่าเจ้านี่ทำอะไรได้เหรอ ก็กันแหละมันที่มันรวมกันอยู่ครับผมคือไอ้สามอันเนี้ยที่เอามาใส่รวมกันก็รวมกันเป็นอันนี้แหละครับผมนะอย่างเช่นผมจะมาขุด แร่เพชรอันนี้ครับผมตอนแรก Emerald Pickaxe ขุดไม่ได้ใช่ไหมไทยเนี่ยปุ๊บขุดแร่เพชรได้นะฮะอ่าบอกเลยว่าอย่างโหดคุณผู้ชมครับอ่ะ เดี๋ยวลองเอาเออไปตัดต้นไม้สินะฮะอ่ะมันเป็น ขวานด้วยใช่ไหมนะครับนี่โอ้โหอุ้ยอย่างไวปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหแบบตัดไม้อย่างสุดยอดมากคุณผู้ชม speed มันแบบใช้ได้ครับผมแล้วก็ขุดดินครับผม ปุ๊บนี่ครับผม ขุดทีนี่แบบหายเกลี้ยง นี่ขุดดินขุดหินพร้อมกันได้ครับผมนะครับแอคนี้แบบ ขุดลงไปเรื่อยๆได้เลยครับผมนะเพราะว่ามันเป็นมีความเป็น pickaxe และ shovel ในตัวอันเดียวกันดังนั้นมันก็ขุดทุกอย่างได้หมดเลยครับผมบอกเลยว่าอย่างโหดคุณผู้ชมฮะ สุดยอดนะฮะ pickaxe ตัวนี้ครับผมนะฮะและ damage ของมันเนี่ยเท่ากับ สิบสี่ ด้วยนะไม่ธรรมดานะ damage ของมันนี่คือแบบแรงพอกระดาบเลยครับผมนะครับ ซึ่งผมจะไปลองดูคุณผู้ชมครับหมูมานี่ ปิ้ว one shot kill ครับผมบอกเลยว่าอย่างเถื่อนครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ แต่ทีนี้ครับผมมันจะมีข้อพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของตัวการ enchant เนี่ยมันจะเป็นการ enchant ประเภท pickaxe ครับผมนะฮะอ่ะก็จะมี efficiency unbreaking efficiency นะผมผมก็จะลองเอา enchantment อื่นมาให้ดูครับผมนะครับนี่อันนี้เป็น sharpness เนาะนะฮะ นี่นะผม efficiency ได้แล้วแหละผมเมื่อกี้ดูอยู่เนาะนะฮะอ่ะโอเค efficiency กับ sharpness efficiency นี่คือ ใส่ได้แน่นอนครับผมนะครับนี่ efficiency ปุ๊บได้แต่ถ้าเป็นเอ่อตัว sharpness ใส่ไม่ได้ผมเพราะว่ามันมองว่าไอเนี่ยคือ pickaxe มันจะมองเป็นดาบเนาะก็เลยใส่ sharpness ไม่น่าใส่ได้ผมว่ามันน่าจะเกรียนเลยแหละจริงๆนะฮะ มันจะเป็นอาวุธที่โกงโคตรๆเลยนะฮะแค่นี้ก็โกงแย่อยู่แล้วนี่ efficiency ห้าเอาเลยว่า <laughs> ขุดทีที่แบบ โลกแตกคุณผู้ชมฮะ บอกเลยว่าสุดยอดครับผมนะฮะอาวุธชิ้นนี้ครับผมนะฮะซึ่งทีนี้ คุณดันเนี่ยผมเขาทำของชิ้นเนี้ยเพื่อใช้กับบล็อกบางอย่างเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเก็บที่ไม่ใช้ก่อนนะฮะโอ้เลยเยอะมากแล้วก็จริงๆแล้วผมคุณได้ทำการเตรียมอะไรบางอย่างไว้สำหรับ parcel โดยเฉพาะด้วยคือถ้าเป็น อย่างอื่นเนี่ยเราเอา pickaxe อะไรขุดได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นบล็อกตัวเนี้ยเราต้องเอาเจ้าเนี้ยอย่างเดียวถึงจะขุดได้ครับผมนะฮะโดยเจ้านี่ก็คือเอ่อ Animal Poop Block นะฮะอ่ะเป็นบล็อกโจของคุณเอ่อดันพบล็อกนี่แหละครับผมนะฮะอ่ะ ก็คือจริงๆเขาตั้งใจจะให้แบบเอาขี้สัตว์เนี่ยมามาทำให้แบบต้นหญ้าโตใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันยังทำไม่ได้ผมก็ยังเลยเป็นขี้สัตว์ธรรมดาอะไรประมาณนี้เนาะนะฮะอ่ะ ซึ่งเจ้าเนี่ยผมซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยเราต้องเอามา craft แบบนี้ผมปุ๊บ ก็ได้เป็นอ่าเจ้าตัวเอ่อ animal poop block ออกมาครับผมนะครับซึ่งผมจะเอา pickaxe มาเทียบเนาะนะครับปุ๊บปุ๊บ นี่นะฮะโดยเจ้า animal poop เนี่ยครับผมถ้าเราเอา pickaxe ธรรมดาขุดเนี่ย ขุดไม่ได้นะฮะอ่า บอกเลยว่าแบบอื ขุดไม่เข้าด้วยเหมือน อย่างกับ obsidian คุณผู้ชมฮะแต่ถ้ามีเจ้านี่ครับผม ฟึบนี่ไอ้นี่ขุดเข้านะฮะแต่ว่าขุดช้าอยู่ขนาด efficiency เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าขุดก็ช้าอยู่ครับผม ปุ๊บเราก็ได้นี่ออกมาเนาะนะฮะไอ้เศษขี้ออกมาผมยี่สิบเอ็ดอันครับผมนะฮะอ่ะเมื่อกี้เรา เฮ้ยเมื่อกี้เราไอ้นี่นะเราเอาเอาไปเก้าออกมายี่สิบเอ็ดก็ถึงว่ามันขุดได้ยากเพราะว่ามันเอ่อให้มาเยอะนี่เองครับผมนะฮะบอกเลยว่าอย่างโหดครับผมนะฮะบอกขี้ครับผมนะฮะนั่นแหละเอาผมปุ๊บปุ๊บ ทีนี้นะฮะนอกจากเอ่อพวกชุดเกราะอิมของ Emerald ใช่ไหมจริงคุณดาเขาทำอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยผมก็จะมีส่วนของตัวเอ่อ sponge นะฮะแล้วก็พวก mob head ครับผมใน sponge เดี๋ยวให้ดูคืออะไรครับผมนะเดี๋ยวให้ดู mob head ก่อนครับผมนะฮะอ่ะ ปุ๊บผมไปมองก่อนปุ๊บปุ๊บ mob head นะฮะก็จะมีหัวแกะครับผมนี่แต่นี้เป็นจริงๆมันเป็นเอ่อหมวกเป็นชุดเกราะนั่นแหละครับผมนะฮะอ่ะ แต่มันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเอามาวางได้นะฮะอ่ะผมจะเอานี้วางปุ๊บเห็นไหมเนี่ยวางได้ครับผมปุ๊บนี่นะฮะอันนี้เป็นหัว iron golem หัวอ่ะหัวคนสร้างหัวดาบพบล็อบเนาะนะฮะทุบก็เก็บมาได้ครับผมนะครับนี่นะฮะ นี่ครับผมผมจะลองเออเอาหัวแกะมาลองวางดูผู้ชมครับปุ๊บนี่ก็วางได้เหมือนกันนะผมนะครับนี่แต่เหมือนทางในทิศเดียวป่ะนะฮะ อ่าใช่เดี๋ยวลองใส่หัว iron golem หน่อยปุ๊บ นี่นะครับ iron golem ครับผมนะฮะอ่ะประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็เอาออกก่อนนะฮะไม่งั้นมันใส่อันเก่าออกไม่ได้ผมนะฮะต่อมาหัวอันนี้หัวมันรอบครับผม ปุ๊บปุ๊บนี่ครับผมนะฮะบอกเลยว่าอย่างเท่ครับผมนะฮะอ่ะทำแบบ แต่หมวกแต่หมวกอันนี้นี่คือแบบ defense เต็มนะฮะ หมวกคนสร้างอย่างโกงอ่ะ บอกเลยว่าโกง โอ พี จริงคุณผู้ชมฮะ บอกเลยว่าคุณดันนี่น่าจะสนุกน่าดูครับผมในการสร้าง add-on พวกนี้เนาะนะฮะโอเคปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ทีนี้ sponge ก็โอ้โหที่ผมเอามาให้ดูเลยถามว่า sponge ทำอะไรได้ใช่ไหม sponge เนี่ยก็เอามาทำชุดเกราะเหมือนกันชุดเกราะโจกเนาะนะฮะอ่ะเนี่ยเป็นชุดเกราะแบบกากๆครับผมนี่นะฮะ มีรองเท้าอ่ะมี เสื้อ มีหมวกอ่ะ กางเกงเนาะนะฮะตัว sponge เนี่ยครับผมปุ๊บ defense ก็นั่นแหละนะฮะ ตามสภาพครับผมนะฮะไม่ถึงสี่อันด้วยน่าจะกากกว่าเออ พิเชนอีกเนาะกากกว่าชุดทองอีกมั้งเนี่ยนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับชุด sponge เนาะ บอกเลยว่าอย่าง จี จี ครับผมนะฮะโอเคแต่ถามว่าจดยังอันนี้ก็ยังผมนี่จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับเอาตัวนี้ผมก็คือที่สองตัวเออ เชื้อเพลิงแบบ custom ครับผมนะฮะซึ่งผมจะมาลองให้ดูครับผมนะครับคือเจ้านี่เจ้านี่คือ custom คือเชื้อเพลิงแบบที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ครับผมเป็น feature ใหม่ของเอาตัวนี้ด้วยครับผมนะฮะอ่ะ โดยถ้าเกิดเราอยากได้เจ้าตัวเออเจ้าเจ้าตัวนี้ครับผมนะฮะเราจะไปต้องเออเอา coal เนี่ยมา craft เนาะนะฮะโดยเราก็ต้องเอา coal เนี่ยปุ๊บมา craft ในกระเป๋าเราได้เลยครับผมปุ๊บนี่ก็ได้เป็น coal chunk มาสี่อันครับผมนะฮะอ่ะซึ่ง ผมจะมาลองอายุการใช้งานของมันสักหน่อยว่ามันเผาได้เท่าไหร่ครับผมนะฮะปุ๊บปุ๊บโอเคใส่ไปครับผมเชบา furnace จะได้ไวครับผมนะฮะเผาแร่เหล็กนะครับ โอเคครับผมรู้สึกว่าเจ้า coal เนี่ยจะไม่สามารถเผาของได้หนึ่งอันนะฮะอ่าบอกเลยว่าอย่างซอยได้เอา coal สี่อันใส่เข้าไปอ่ะ อืมรู้สึกว่า coal chunk จะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะนะฮะเพราะว่า coal chunk เองนะครับมันอายุการใช้งานมันค่อนข้างน้อยครับผมนะฮะมันก็เลยยังไม่โหดนะครับ จี จี ครับผมนะฮะ coal chunk สี่อันเผาเหล็กได้สามก้อนอย่างเศร้าถ้าสี่ บอกเลยว่าอย่างเศร้าเนาะนะฮะก็นั่นแหละเป็นทดลองมาเฉยๆก็น่าสนใจดีนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะในส่วนของตัวนี้เนาะนะครับทีนี้ สิ่งที่ผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับผมนะฮะเกือบลืมไปนะฮะก็คือถ้าเกิดเราไปครีเอทีฟนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าเราไปอยู่บนครีเอทีฟเนี่ยเราสามารถที่จะเออหา item พวกนี้เจอได้เลยผู้ชมไม่ต้องพิมพ์เสกแล้วผมนะครับนี่ก็มาดูได้เลยครับผมนะครับนี่นะฮะ ปึ๊บปึ๊บแต่ list ของมันก็ยังมี bug ๆอยู่บางทีบางอันก็ไปโผล่หน้านี้โผล่ไม่รวมหน้ากันอะไรอย่างนี้นะฮะหรือไม่ตรงกับหน้าที่ต้องการนะผมนะฮะนี่ก็ประมาณนี้ครับผมที่มัน จะมีอาการแปลกๆนิดนึงแต่ก็โอเคแหละครับผมก็คือไม่ต้องพิมพ์ command เสกแล้วเบอร์ใครไม่รู้เนี่ยบอกเลยว่าใช้งานได้สะดวกขึ้นครับผมโอเคเนาะ ก็ โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวิธีการลงก็จะเหมือนกับคลิปที่เราได้เพิ่งลงไปครับผมนะฮะก็ลงเหมือนกันนะผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบกด subscribe สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。